สวัสดีนักเดินทางทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การแนะนำการแข่งขันใน ABYSS สองร้อยยี่สิบ MORA Tournament Chapter หนึ่ง Welcome to the Abyss ABYSS สองร้อยยี่สิบ MORA คือทัวร์พิเศษที่เราจัดขึ้นมาเพื่อความยุติธรรมและความเสมอภาค ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือผู้สนับสนุนเกมรายน้อยรายใหญ่ก็ตาม เพราะตัวละครแต่ละตัวหรืออาวุธแต่ละชิ้นล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย การรับตัวละครจะมีหน้าเลือกซื้อตัวละคร โดยต้องระบุให้ชัดเจน ทั้งชื่อ Discord ของผู้เล่น ชื่อตัวละคร เลเวล กลุ่มดาว อาวุธ และการขัดเกลา หากตัวละครใดที่มีการระบุไม่ครบถ้วน จะถือว่าการซื้อเป็นโมฆะและไม่สามารถนำตัวละครนั้นมาเล่นได้ โดยมีข้อชี้แจงสองข้อ คือ หากต้องการใส่สมาชิกน้อยกว่า สี่ คน ก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไขใดๆในช่องอื่น และ สอง อาวุธ หนึ่ง และ สอง ดาว ให้กรอกว่าอาวุธ สอง และ หนึ่ง ดาว ส่วนอาวุธ สาม ดาว นอกจาก Thrilling Tales of the Dragon Slayer ให้กรอกว่าอาวุธ สาม ดาวอื่นๆ โดยหลังจากทำการเลือกซื้อตัวละครและอาวุธทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนั้น จะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล โดยจะไล่จากเลเวล อาวุธ Artifact กลุ่มดาว ของตัวละครทั้งสองทีมของผู้เล่นทั้งสองฝ่าย เมื่อการตรวจสอบความถูกต้องสิ้นสุดลง ผู้เล่นทั้งสองจะเข้าไปรอที่หน้าเลือก buff ภายใน Abyss ก่อนจะเริ่มจะทำการสุ่ม Challenge สองข้อ และทำการเลือกหนึ่งในสองข้อนั้น และจะต้องใช้ Challenge นี้จนกว่าจะจบชั้นนั้นๆ หากทำสำเร็จก็จะรับโมราเพิ่มเติมเป็นรางวัล โดยลำดับการเล่นจะสลับกันเล่นในแต่ละห้อง โดยผู้เล่นที่อยู่ด้านบนยึดจากตารางการแข่งขัน จะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนห้องแรก ทั้งครึ่งบนและล่าง ตามมาด้วยผู้เล่นที่อยู่ด้านล่าง จะเล่นห้องแรกทั้งครึ่งบนและล่างเช่นกัน สลับห้องที่สอง ผู้เล่นที่อยู่ด้านล่างจะเริ่มเล่นทั้งครึ่งบนและครึ่งล่างก่อน ตามมาด้วยผู้เล่นที่อยู่ด้านบน สุดท้าย ผู้เล่นที่อยู่ด้านบนจะเล่นห้องสามทั้งครึ่งบนและล่างก่อน ตามมาด้วยผู้เล่นที่อยู่ด้านล่าง เป็นอันเสร็จสิ้นในแต่ละชั้น หลังจากดำเนินการแข่งจบในแต่ละชั้นของผู้เล่นทั้งสอง จะเป็นการสรุปโมรา โดยมีการสรุปเวลาที่ทำได้ และโมราที่ได้รับจาก challenge ที่สำเร็จ และจะเริ่มการ draft ในรอบที่สอง ซึ่งจะใช้ลิงก์เดียวกันกับรอบแรก แต่จะใช้คนละชีต โดยหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันทั้งสองรอบ จะสรุปเวลาที่ทำได้ ใครเป็นผู้ที่ใช้ระยะเวลาในการแข่งโดยรวมน้อยกว่า จะเป็นผู้ชนะ สำหรับการแนะนำการแข่งขัน ABYSS สองร้อยยี่สิบ MORA ก็จบลงแล้ว หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ใน Discord PhD.REYNOLDS Genshin Impact และสำหรับวันนี้ Welcome to the Abyss.